สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วในรั้วบ้านนะครับ วันนี้ กลับมาชื่นชม มหาเฮงใบด่างอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราเคยนำเสนอไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะขยายพันธุ์มหาเฮงใบด่าง ช่วงนี้ใบด่างมาแรงครับ นี่คือไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับก็คือมหาเฮงใบด่างครับคนปลูกแล้วปลูกไว้ในบ้านแล้วมีแต่ความเฮงครับ แล้วสิ่งที่เขาเด่นที่สุดนะครับก็คือใบด่างนะครับ นี่สวยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับเวลา เรามีหนึ่งต้นแล้วจะขยายเป็นสอง สาม สี่ ห้านี้เราจะทำยังไงนะครับลักษณะนี้นะครับ ตัดออกมาแล้วอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปชำต่อนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเปล่านะครับ วันนี้เราเลือกกิ่งได้สามกิ่งนะครับ สำหรับ กิ่งที่เราตัดนะครับก็จะตัดต่ำจากข้อที่จะแตกรากนี้ออกไปประมาณสัก ครึ่งเซนนะครับแล้วเราก็ ปอกตรงนี้หน่อยนึงนะครับเฉือนเอาเปลือกออกหน่อยนึงนะครับ ครับขูดเอา เปลือก บางๆออกหน่อยนึงนะครับ เหมือนกับเราขูดกิ่งตอนนะครับ นี่คือน้ำยาเร่งรากของเรานะครับต่อไปก็คือการแช่น้ำยาเร่งรากครับ เราใช้น้ำสักหน่อยนึงนะครับยาเร่งรากสักครึ่งซีซีครับ เทลงไปปนกันนะครับ เจือจางนะครับ เมื่อเราทำ กิ่งที่จะชำเรียบร้อยแล้วก็แช่ไว้อย่างนี้นะครับ โอเคแช่ไว้ในนี้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ ปาดแล้วก็ขูดนะครับ เพื่อ เปิดพื้นที่ ให้เขาแตกรากมากขึ้นนะครับ มหาเฮงใบด่างนี่นะครับจากที่ประสบการณ์ของเกษตรรั้วบ้านชาแนลที่เคยชำไว้นะครับ ออกรากยากมากนะครับเหมือนกับเขาหวงพันธุ์เขานะครับ ขยายพันธุ์ได้ยากนะครับ ตอนนี้ตลาด ผมเคยเดิน ถามตามตลาดต้นไม้นะครับ ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่จะมีไม่ด่างนะครับ โอเค ได้แล้วเราก็แช่ลงไปนะครับแช่ไว้นะครับ ใบเขาสวยนะครับ เป็นลวดลายของ ความด่างนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับ เขียวเหลืองขาวนะครับรวมกันนะครับ สวยครับ มหาเฮงใบด่างครับตอนนี้ ความด่างกำลังมาแรงครับเดี๋ยวเรามาชำกันเลยนะครับ ถุงชำนะครับเราใช้ขวดพลาสติกนะครับ เป็นขวดรีไซเคิลมาใส่ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้มันหมาดๆนะครับแล้วก็จะใช้ มหาเฮงใบด่างนี้เสียบลงไปครับ เพื่อความประหยัดนะครับเราก็จะ ใช้ สามต้นใน ถุงในถุงชำเดียวนี่นะครับเมื่อเขาออกรากแล้วเราก็แยกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดหน่อยนึงนะครับ ต้องกด ให้แน่นนะครับ เป็นการชำควบแน่นนะครับ คือใช้แท่ง เมจิกนี่นะครับกด ขุยมะพร้าวให้แน่นนะครับ ความเปียกชื้นของขุยมะพร้าวก็ต้องพอเหมาะนะครับ ไม่แฉะมากนะครับ แล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะปิด แล้วก็จะไม่มีการ เปิดลักษณะนี้นะครับ
ก็จะได้นะครับ
แน่นนะครับ ใช้ถุงพลาสติกนะครับกลับด้านนะครับ เพื่อให้ทรงเขาไม่แฟบนะครับ คลุมลงไป แล้วก็ใช้ พลาสติกครับ มัด ให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ชำควบแน่นมหาเฮงใบด่างครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวางไว้ในร่มนะครับ แล้วก็จะดูว่าเขาออกราก แล้วเราก็แยกปลูกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นต้นสวยลักษณะนี้นะครับ ก่อนที่จะวางไว้เราก็บันทึกไว้หน่อยครับวันเดือนปีที่เราทำนะครับวันที่หกเดือนเจ็ดปีหกสี่ครับ เรามาตามดูกันนะครับว่าเขาจะออกรากมากมายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบนะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกลักษณะนี้นะครับ มาให้กับทุกท่านได้รับทราบ วันนี้ขยายพันธุ์มหาเฮงใบด่างครับ ความด่างกำลังมาแรงครับ วันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ